ว่าเราเบื่อชีวิตช่วงนี้ ไม่ควรทางลาดนะจ๊ะ
โอ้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 
หน้าหมอเลยเลย ค่ะขาลากถึงพื้นเพื่อนก็รับบท เพื่อนก็รับบทปั่นเราก็รับบทนั่ง อะไรนะ ให้ลงไป ตั้งให้เราเหรอด้วยคุณหญิงเลยนะ คุณหญิงชยมใบแปลว่าอะไรชยมบานชยมบาน
ชื่อมหาลัย
เมื่อชูกล้อง
อันนี้ คลินิกกายภาพบำบัดอันนี้
เออคลินิกกายภาพบำบัดใดๆ
เนี่ยขนาดเรียนวิทยาลัยจีนยังรู้จักอ่ะเพราะเคยมาก่อนแล้วเพราะตอนแรกกลัวตั้งเป้าหมายว่าจะเป็นแพทย์อย่างเดียวไม่เกี่ยวกับวิทยาลัยจีนอะไรใดทั้งสิ้น
อืม อ่ะ
นี่ ตรงนี้ก็ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นตึกที่เกี่ยวกับ เภสัชศาสตร์แล้วก็
เภสัชศาสตร์
อ่าเทคโนโลยีการแพทย์
ใครมาจอดน้องทิ้งไว้ตรงนี้น่าเศร้า
ทิ้งน้องได้ไหม
บายบายนะลูก เดี๋ยวก็มีคนมาใช้หนู โอ้เริ่มเงียบอ่ะ
มหาวิทยาลัยเรามีทั้งหมดสิบสามคณะนะคะ
จ้า คือน้องเก้าอี้ตรงนี้นี่มีคนมานั่งไหม
มีตอนเปิดเทอม
อ๋อ
แล้วเนี่ย ตรงนี้จะเป็นที่เห็นทางตรงนี้ไหมเป็นที่รอรถสำหรับคนที่จะไปเรียนมสกสจะมีรถตู้มารับโอเคเสียคนละสิบบาทถูกปะ
ใดๆคือเราพูด
ที่เติมลมจ้า
ที่เติมลมนะจ๊ะนั่นเดี๋ยวซูม
แต่ต้องเสียบปลั๊กนะไม่เสียบเติมไม่ได้
ซูมโอ้ โอ้ยเจ็บตูด
โอ้ย
อุ้ย
รถตู้ ชั้นด้านบนเป็นอาคารพยาบาล แบบห้องเรียนของพยาบาลชั้นด้านบนของเรา
เงียบแล้วอะ พยาบาลศาสตร์
เป็นซุ้มของพยาบาลค่ะต่อไป
หอพักอาจารย์
ต่อไปนะคะ ซุ้มอะไรไม่รู้เหมือนกันงง อันนี้จะเป็น สนามหาราช
มีที่กดน้ำกดเครื่องดื่ม
ที่กดโลตัสค่ะ
Lotus
เออเนี่ย
โอ้
อเมซอนของมหาลัย
Amazon
ครับหรืออเมซอนนะ นั่นวิทยาศาสตร์
นิเทศศาสตร์ Communication Arts
หายครับวิทยาลัยทารยาลัยจีนศึกษา
ใจใหญ่ๆจีนศึกษา
ต่อสู้กัว
Privacy คนอื่น
เฉียเฉียเชิง มนุษย์
เราวนกลับมาตรงที่เดิม
สังคม
ข้างในแล้วใช่ไหม
เรือออกอ่ะ จะไปทางนี้ก่อนละ
ไปทางไหนอีกยังมีทางไหนไม่ได้ไปอีก
ทางนี้ใหม่เดี๋ยวเลี้ยวไปนู่น
หมดแล้วมั้ง
เลี้ยวใหม่เลี้ยวใหม่รอบรอบ
อ่ะอ่ะ
มันจะเลี้ยวมาทางนี้ยังไม่ได้เลี้ยวเออเออไปเจอ
โอเค ตุยตุยตุยเออ
อ่ะอ่ะแล้ว
เออเออ เออ เออ
จะเป็นสนามบาสแล้วก็สนามวอลเลย์บอลอ่า
ได้เลย สนามบาสได้เลย ได้เลยจ้ะ
วอลเลย์บอล ฉันเหนื่อย ตอนนั้นฉันแบบ
ชอบความสีแดงอะ
เจอ เจอเอ่อ
ความแบบความอิดใดๆอะ
อืมเธอตอนนั้นฉันเจอตัวเหี้ยตัวเงินตัวทองนี้ อันนี้สนามฟุตบอลแบบเหมือนฟุตบอลเลยเจ็ดคนทีมสิบคนเจ็ดคน
ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ยหกโมงครึ่งตอนนี้หกโมงครึ่ง ไหนหอเราอยู่ไหน เฮ้ย
เราจะเลี้ยวขวามือนะคะแล้วก็ตรงไปอีกไม่กี่นิ้วไม่กี่ร้อยเมตร
ใดๆคือ ทุกคนดู struggling นะ
เออมหาลัยก็ใหญ่อยู่ก็เหมาะสมที่จะมีจักรยานนะเนาะ
เออ
ไม่งั้นกูเดินหาตายหาแน่ มาเรียนไม่ทันนี่ต้องปั่นถ้าถ้ารู้ว่าจะชวนเวลาต้องรีบปั่นจักรยานอ่ะบางครั้งจักรยานก็ไม่มีอ่ะหนีเข้าใจปะ
เออ
แบบอารมณ์คนละประเทศอ่ะ
เราว่านะจักรยานไม่พอ
ดุยดุยดุยแบบไม่พอจริงปกติแบบ
อืม
จักรยานอ่ะจะพอ อันนี้มันไม่พอด้วยความที่จักรยานมันบ้างบ้าง
อืม
อาคารอำนวยการ
อาคารอำนวยการ คนเขาแบบขับไปขับมาเขาจะแบบ เอ๊ะ ถ่ายอะไรกัน
เฮ้ย
vlog ที่ไม่ได้จริงจังถ่ายไปเรื่อย
อยากเล่า
อุ้ยคนเยอะมากตรงเนี้ย ใดๆคือคนปั่น คน
ไม่
คนปั่นไม่บ่นคนนั่งบ่น จีน่าเราขับผิดเลนเปล่าลูก
อ้าวก็คนจะชนคนไง
เราขับผิดเลนเปล่า เราว่าใช่นะเราขับผิดเลน
ดู ปั่นอีกรอบ จอด
จอดเถอะ ไม่ไหวละ
นี่นะ
นี่ คืออะไรอ่ะ
อ่านเอง
เราอ๋อตอนแรกเราจะอ่านว่าพุนไทย คือพันไทย พันไทย coffee oh my god หยุดหยุดโอ๊ยตาย ตายเลย parking จอดแล้ว แอคท่าจีน่า อันนี้คือหน้าปก YouTube นะ เดี๋ยวจะหน้าปก YouTube
เอาลงอยู่จริงๆเหรอ
จริง
ไม่ไม่ไม่
แล้วตอนแรกมันมันไม่อยู่เหรอ ขาตั้งมันไม่อยู่เหรอ
ไม่อยู่มันมีรถที่เกาะกัน ออกไปแล้ว
อ่ะ ไม่ค่อยไม่ค่อยสมประกอบจริงด้วย
ไฮเทคไง
ไฮเทค
เออรถที่
เนี่ย ออกกำลังกายขาแล้วนะ แค่จะตั้งขาตั้งเนี่ย เอาเมื่อกี้
ลงบ้างโอ๊ยเนี่ยช่วยด้วย
ได้ยัง เฮ้ยได้แล้ว เย้ เก่งมากผมมือ แปะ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 ไปเป็นสปอร์เราไปไหนอะ
กูตั้งตั้งนานไม่ได้
ย่อยยัง
ย่อย
เรานั่งเฉยๆ เราย่อยแล้ว เรารู้ว่าแกเป็นคนปั่นอะแกย่อยกว่าเราอีก
คนละ วะ เออเหรอ เราหลุดมาแบบ หน้าสด
เรามาอยู่กับจีน่าวันหนึ่งเรามามอจีน่า แล้วเราก็เราก็กลับ วันเดียวเพราะว่าเราเบื่อชีวิตช่วงนี้